ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ KTO by Academy ครับเรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิค มาดูการทำงาน มาดูรูปแบบของงานคัด หรืองานตัดในกึ่งลักษณะของบ๊อบทุยนะครับ หรือเป็นทุยฟรีสไตล์นะครับ จาก point ลายแนวที่ออสคัดหรือการตัดในโซนของซิกด้านจร ขอบลายชายแนวในโซนของซิกด้านข้าง ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของจรที่เราตัด หรือการเฉลียงลักษณะของจร อันนี้ก็คือการวางกรอบ หรือการดีไซน์หรือการออกแบบลักษณะของจร ให้อยู่ลักษณะครึ่งของใบหู เสร็จแล้วนะครับ เรามีการคัดตัดเสร็จแล้ว เรามีการแบ่งชั้นนะครับ หรือ run ชั้นขึ้น ความหมายก็คือทำ step หรือ run ทีละ section เพื่อให้ปลายลายชายแนวหรือเส้นผมเนี่ยออกมาลักษณะของงานผิว หรือลักษณะของงานหวานนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อความหมายของออสก็คือหลังหู กรอบลายชายแนวในส่วนของซิกด้านหลัง ที่เราเชื่อมต่อเข้าหาลักษณะของจรที่เราคัดเราตัดไว้นะครับ ส่วนการโค้งมนนะครับ หรือการไล่หรือเก็บลักษณะของคลอเคลียความหมายก็คือการไล่เก็บลักษณะของจร หรือไล่ลักษณะของตีนผม ให้เขาโค้งมนนะครับ หรือลักษณะของด้านท้ายทอย อันนี้เป็นเทคนิคหรือเป็นการทำงาน หรือเป็นการวางรูปกรอบ หรือเป็นการดีไซน์ที่ออสและทีมงานเอารูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งลักษณะทุยฟรีสไตล์เสร็จแล้วเช่นเดิมกันนะครับออสใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือเหลานะครับ หรือแซกลักษณะของปลายผม ปลายลายชายแนวในโซนของซิกด้านหลัง กรอบลายชายแนวในโซนของซิกด้านบน ปลายลายชายแนวที่เราโค้งมนตามโครงสร้างตามสีละลายแนว อันนี้ก็คือการไล่หรือเก็บลักษณะของความทุย การดีไซน์นะครับ หรือการออกแบบ หรือการเอาเทคนิคต่างๆ ที่ออสนะครับมา mix นะครับ หรือมาผสมผสานการทำงาน ความหมายก็คือการดึงหรือการโค้งมนตามโหนกหลัง รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง ขอบลายชายแนวในโซนของซิกด้านข้าง ปลายลายชายแนวในโซนของโหนกหลัง ขอบลายชายแนวในลักษณะของจร ที่เราพลิกมือนะครับ หรือเราสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวเขาปัดหรือเสยไปในโซนของซิกด้านหลัง อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนที่เราต้องการในลักษณะของการไล่ผม ความหมายก็คือการดึงหรือการพลิกมือหรือการสะบัดคัด อันนี้จะทำให้ผมเขาปัดหรือเสยนะครับ หรือเป็นทรงลักษณะของการไล่ออกมา การทำงานที่พลาดนะครับ หรือการทำงานที่เอาเทคนิค การทำงานที่เราดึงหรือการโค้งมนตามโครงสร้างสีละลายแนว อย่างเช่นนะครับ ขอบลายชายแนวในโซนของซิกด้านหน้า กรอบลายแชแนวในโซนของซีกด้านจร ปลายลายแชแนวในโซนของซีกด้านข้าง ตลอดจนลักษณะของการไล่หรือเก็บลักษณะของหลังหู อันนี้ก็คือแนวทางหรือหลักการ ส่วนการไล่หรือการพลิกมือหรือการสะบัดคัด เพื่อปัดลายแชแนวเขาปัดหรือเสยไปในโซนของโหนกหลัง กรอบลายแชแนวลักษณะของใบหู ที่เราโค้งมนหรือการไล่หรือเก็บลักษณะของทรง ให้ทรงหรือการไล่หรือปัดไปลักษณะของลายแนว อันนี้ก็คือแนวทางหรือการคัดหรือการตัดนะครับ ส่วนการยกนะครับหรือการพลิกมือหรือการสะบัดคัด เพื่อปัดลายแชแนวเขาปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านหลัง การทำงานที่เราใช้เทคนิค การทำงานที่เราดีไซน์ การทำงานที่เราออกแบบในลักษณะของการไล่หรือเก็บลักษณะของทุยฟรีสไตล์เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนการยกหรือการเก็บลักษณะโซนของซีกด้านบน ขอบลายแจแนวหรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง ขอบลายแจแนวในโซนของซีกด้านบน หรือการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายแชแนวหรือฉากผมเนี่ยออกมาลักษณะของความเด่นหรือกึ่งลักษณะของความสวยงามนะครับ ส่วนเสร็จแล้วนะครับออสมาโค้งมนหรือมาเชื่อมต่อลักษณะของจร ปลายลายแชแนวที่เราคัดเราตัดที่เราเชื่อมต่อ เราต้องการให้ขอบลายแชแนวหรือการไล่ลักษณะของผมออกมาลักษณะของความกลมกลืนหรือกึ่งลักษณะของความสวยงาม ตรงนี้ก็คือเทคนิค หรือการทำงานหรือการวางรูปกรอบในลักษณะของงานดีไซน์ ครับเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่าน เทคนิคตรงนี้นะครับลองหาเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบหรือเป็นเวอร์ชั่นของการคัดหรือการตัดในลักษณะของการทุย เสร็จแล้วออสมาโค้งมนหรือมาเชื่อมต่อลักษณะของหลังหู ความหมายก็คือขอบลายแชแนวในโซนของซีกด้านจร ที่เราคัดเราตัดไปแล้วเรามาโค้งมนนะครับ หรือการเชื่อมต่อในโซนของโหนกหลัง การทำงานที่เราใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของผม ปลายลายแชแนวที่เราคัดเราตัดในลักษณะของการโค้งมน ขอบลายแชแนวในโซนของซีกด้านล่าง นะครับที่เราคัดหรือการสะบัดหรือปัดลายแชแนวเข้าปัด ส่วนโซนในโซนของซีกด้านล่าง ที่เราใช้หวีบางกดให้แนบหรือปลายกระดก เพื่อไล่กรอบลายแชแนวหรือลักษณะของความทุย อันนี้ก็คือเป็นแนวทางหรือหลักการ ส่วนการยกนะครับหรือการแบ่งในโซนของซีกด้านหลัง ที่เราโค้งมนเข้าหารูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง ศีรษะ โครงสร้างสีละลายแนว หรือหัวเขาจะได้ออกมาได้ทุย ส่วนการยกนะครับเราวางองศาวางฉาก วางลายวางแนว วางตามรูปมงกุฎรูป heart ในลักษณะโซนของโหนกหลัง อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนการยกหรือการใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของผม ปลายลายแจแนวที่เราคัดเราตัดเราจัดการให้เขาโค้งมนนะครับ หรือตามโครงสร้างสีละลายแนว เทคนิคการทำงานการออกแบบการดีไซน์นะครับขึ้นอยู่กับการนะครับสอบถามนะครับบางทีต้องยอมนะครับว่าทรงที่เราได้รับนะครับที่ได้มาเขาอาจจะแคปมาจากหน้าจอหรือตาม magazine นะครับนะตรงนี้เราควรจะต้องดูนะครับว่าเขาต้องการสูงกลางต่ำอย่างไรนะครับนะส่วนลักษณะของรูปแบบศีรษะเขาเป็นลักษณะอย่างไรนะครับส่วนการวางลักษณะของรูปแบบหรือดีไซน์เราควรจะต้องไล่หรือเก็บลักษณะตามลักษณะของทรงความหมายก็คือต้องการต่ำเรากดลงให้ต่ำนิดนึงต้องการสูงก็คือยกสูงเลย45องศา ต้องการกลางนะครับก็คือ ให้อยู่ระดับกึ่งกลางของใบหู อันนี้ก็คือเป็นแนวทางหรือหลักการส่วนการจบนะครับเราก็ใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของผมปลายลายชายแนวที่เราแซกนะครับหรือเก็บลักษณะของชายผมเขาจะออกมาลักษณะของงานเด่นหรืองานผิวหวานเลยนะครับครับวันนี้ผมและทีมงานอย่าลืมนะครับการเอาเทคนิคหรือการเอารูปแบบหรือการทำงานในกึ่งของ KTO Academy เนี่ยเราเอาเทคนิคของงานทำงานในกึ่งของอาร์เกซี่ความหมายก็คืออาร์เกซี่ก็คือเป็นสถาบันแห่งหนึ่งที่มีชื่อของอิตาลีนะครับออสมีโอกาสไปศึกษานะครับไปเรียนรู้ที่อิตาลีเราเอาเทคนิคเอาการทำงานเอารูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งลักษณะของบ๊อบทุยหรือเป็นทุยฟรีสไตล์ มาให้เพื่อนให้น้องตลอดจน FC ทุกท่านได้เข้ามาศึกษาหรือเรียนรู้เหมือนกับท่านบินไปที่อิตาลีเลยนะครับเสร็จแล้วออสมาโค้งมนในโซนของซีกด้านจรความหมายก็คือหลังหูหรือกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านซ้ายที่เราโค้งมนมารองรับในกึ่งกลางของศีรษะที่เราสร้าง guideline เกณฑ์ไว้ในโซนของซีกด้านขวาส่วนโหนกผมเช่นเดียวกันนะครับการโค้งมนหรือการไล่ให้มาอยู่ในโหนกหลังความหมายของออสก็คือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลังกรอบลายชายแนวที่เรายกหรือการวางองศา วางฉากวางลายวางแนวที่เราตั้งในกึ่งของพีระมิดเพื่อเราต้องการไล่ปลายลายชายแนวหรือฉากผมเนี่ยให้เขามองดูลักษณะของศีรษะ โครงสร้างนะครับหรือสีละลายแนวหรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลังอันนี้ก็คือจากการทำหรือการวางโครงสร้างในลักษณะของรูปแบบครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทางนะครับเอาเทคนิคเอาการทำงานเอารูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของบ๊อบนะครับหรือเป็นบ๊อบทุยฟรีสไตล์ให้เพื่อนให้น้องตลอดจน FC ทุกท่านลองศึกษาหรือลองพัฒนาเสร็จแล้วนะครับเช่นเดียวกันนะครับเรามาแบ่งนะครับหรือการแบ่งชั้นของผมความหมายก็คือการดึงหรือการยกหรือตามโครงสร้างหรือโหนกของซีกด้านหลัง นะครับจุดแรกที่เราคัดเราตัดด้านขวาอย่างไรนะครับการทำงานโซนของซีกด้านซ้ายก็ทำลักษณะอย่างเดียวกันการวางองศาวางฉากวางลายวางแนวหรือกึ่งของพีระมิดเพื่อเราต้องการไล่ปลายลายชายแนวของฉากผมให้เขามองดูศีรษะ โครงสร้างสีละลายแนวหรือรูปมงกุฎรูป heart ในทรงโหนกของซีกด้านหลัง ให้เขาดูลักษณะของความทุย อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือเป็นการทำงาน หรือการเป็นเอาแนวทางหรือการวางรูปคอร์ดต่างๆ ครับการทำงานในกึ่งลักษณะของงานพลาสความหมายก็คือลูกผสมที่เราตั้งฉาก หรือการวางในกึ่งของพีระมิดหรือการเก็บลักษณะของโหนกหลัง ปลายลายชายแนวศีรษะ โครงสร้างสีละลายแนวก็จะออกมาได้ทุยตามที่กำหนดหรือตามที่จินตนาการ ส่วนการเก็บในโซนของซีกด้านหน้า ที่เราหวีลงนะครับ หรือการตัดเฉลียงในลักษณะของจร ขอบลายชายแนวที่เราคัดเราตัดในโซนของซีกด้านจร ปลายลายชายแนวที่เราพลิกมือ หรือเราสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวก็ปัดหรือเสยไปในโซนของโหนกหลัง ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้า ที่เราดึงหรือหวีลักษณะกึ่งของผมม้า ขอบลายชายแนวที่เราตัดหรือเป็นตัวเชื่อมต่อ ที่หาลักษณะกึ่งของจร ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ที่เราไล่หรือเชื่อมต่อลักษณะของจร อันนี้ก็คือเป็นเทคนิค หรือเป็นการทำงาน หรือเป็นการวางลักษณะของงานดีไซน์ หรือการออกแบบในกึ่งลักษณะของ Hair Free Style ครับเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านอย่าลืมนะครับ 4 ช่องทางที่ออสแพนหรือแชร์ไป TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรี ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป จบงานนะครับ เรามาเช็คหรือมาเก็บลักษณะของทรง ความหมายก็คือปลายลายชายแนวที่เราคัดเราตัดเสร็จแล้ว เราพลิกมือนะครับ หรือมาเดินกรรไกรเพื่อให้ปลายลายชายแนวเส้นผมเขาออกมาได้ผิวหวานนะครับ ส่วนการยกหรือการตั้งฉาก หรือการวางลายวางแนวในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือฉากของผม ให้มองดูลักษณะของศีรษะ โครงสร้างนะครับ หรือสีละลายแนว หรือรูปมงกุฎรูป heart ในส่วนของโหนกหลัง อันนี้จะทำให้ศีรษะ ลายแนวหรือรูปมงกุฎเขาออกมาลักษณะของความทุย ส่วนการดึงในลักษณะตัวของ center เข้าหากึ่งกลางของศีรษะ ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านจรที่เราดึงนะครับ หรือการโค้งมนนะครับเข้ามาหาลักษณะของการไล่หรือเก็บลักษณะของทรง อันนี้ก็คือหัวใจหลักหรือการทำงาน ส่วนการดึงเข้าหาตัว center หรือกึ่งกลาง อันนี้ก็คืองานเชื่อมต่อลักษณะของทรง จบงานเรามาหวีหรือมาเช็คหรือมาเก็บลักษณะของทรง ปลายลายชายแนวในส่วนของโหนกหลัง ความหมายก็คือรูปมงกุฎรูป heart ที่เราคัดหรือการตัดในลักษณะของความทุย กรอบลายชายแนวในส่วนของซีกด้านข้าง ที่เราดึงนะครับหรือการโค้งมนหรือการสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวเข้าปัดหรือเสยไปในส่วนของโหนกหลัง กรอบลายชายแนวในส่วนของซีกด้านล่าง ที่เราดึงหรือเชื่อมต่อลักษณะของความทุย ส่วนการเก็บหรือการไล่หรือการวางเลาะกรอบลักษณะของทรง อันนี้เราต้องการให้เนียนหรือแนบออกมา ครับวันนี้ผมอ๊อด สมจิต ดิษภักดีนะครับ หรือเป็น KTO Academy เอาเก็บความรู้ เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอารูปแบบ เอาสายงาน เอาการทำงานในรูปแบบของอ๊อดสมจิตนะครับ หรือเป็นดิษภักดี หรือเป็น KTO by Academy มาเล่าสู่มาแบ่งปัน หรือมาแชร์ ส่วนการยกหรือการวางองศา วางลายวางแนว ตรงนี้ก็คืองานลักษณะของงานเรียนรู้ ส่วนเข้ามาแล้วนะครับ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ตรงนี้ศึกษาหรือพัฒนากันได้ฟรี อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วนะครับ TikTok เพียงท่านแอดเอกมครับ SOMJIT ออสสมจิตนะครับ หรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ ส่วนทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday แต่ละวันออสเอางาน เอาข่าวสาร เอารูปแบบต่างๆนะครับ มาแพนมาแชร์ทางช่อง Facebook นะครับ หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษา เรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook อาจจะเป็นความโชคดีนะครับ ที่ครั้งหนึ่งออสประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือเป็นแชมป์ ผมสุภาพสตรี หรือเป็นแชมป์ผมหญิง หรือเป็นแชมป์ผม hair freestyle ในแนวความคิดสร้างสรรค์ ตอนนั้นพนักท่านในนะครับ เราได้เป็นตัวแทนไปแข่งที่นะครับอิตาลี ออสนำพานะครับ เอาเทคนิคเอาการทำงาน เอารูปแบบของงานคัด หรืองานตัดในแนวกึ่งของฟรีสไตล์มาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,300 กว่า EP ก็คือ 1,300 กว่าตอน เพื่อนน้องนะครับ หรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษา เรียนรู้ได้นะครับทางช่อง นะครับ YouTube เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ตลอด ส่วนจบงานนะครับอ๊อดมา blow นะครับมาไดร์หรือมาเป่าเซตหรือลักษณะของทรง ความหมายก็คือการไดร์ที่เราเป่าในกึ่งลักษณะของด้านหน้าปัดหรือเสยนะครับไปอยู่ในโซนของซีกด้านหลังก่อปลายชายแนวในส่วนของด้านหลังให้ออกมาได้ทุยแล้วอ๊อดยังมีน้องใหม่นะครับมาแรงคือทางช่องเรียวนะครับ ตรงนี้เขา open หรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อน ให้น้องนะครับแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา content นะครับหรือ present งานกันได้ทางช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีกายภาพ มีการทำงาน มีสายงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเรียว อันนี้ถือว่าเรามาแบ่งปันหรือมาแชร์หรือมาให้กันซึ่งกันและกันนะครับทางช่องเรียว ครับวันนี้ผมอ๊อด สมจิตนะครับหรือดิสพักดี หรือเป็น KTO Academy เอาเก็บความรู้ เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอาสายงาน เอาความรู้ในแขนงกึ่งของวิชา